ช่วง เก็บมาคุยคุ้ยมาเล่า
ครับเก็บมาคุยคุ้ยมาเล่าวันนี้นะครับเรามาตามล่าหาทุเรียนสาลิกากันนะครับวันนี้ได้อยู่ในพื้นที่สวนของโกลือหรือว่าคุณรุ่งระดิษฐ์พิรมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ แนะนำตัวก่อนนิดนึงครับ
ครับผมรุ่งอดิต พิรมนะครับหรือโกลือนะครับ ส่วนมากใน Facebook ก็โกลือสาลิกานะครับ
อ๋อครับพูดถึงเนื้อที่ของเราเป็นไงบ้างครับโกลือในการปลูกทุเรียนสาลิกาและปลูกกันมานานหรือยังครับผม
ครับพื้นที่ตรงนี้เป็น สภาพเป็นพื้นที่แบบ เนินนิดๆนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นลักษณะที่ทุเรียนมีความต้องการนะครับแต่ถ้าเป็นที่ลุ่มนี้มันต้องยกล่องนะครับถ้าไม่ยกล่องจะมีปัญหาแต่ตรงนี้มันโอเคเลยถือว่าพื้นที่สวยมากครับ
อืม อืม ครับ ที่สำหรับเหมาะกับการเพาะปลูกเลย
เหมาะมากเลยครับ
ครับปลูกมากี่ปีแล้วครับกับทุเรียนสาลิกา
แปลงนี้อายุ5 ปีครับปีนี้เป็นปีแรกที่ได้รับผลผลิตนะครับเป็นปีแรกเลย
5 ปี อ๋อครับผลผลิตเป็นที่น่าพอใจไหมครับปีนี้เป็น
ปีนี้ ทุเรียนออกมาประมาณครึ่งของที่ปลูกนะปลูกไปประมาณ
อืม
ต้นที่ต้นใหญ่ประมาณ50ต้นตอนนี้เป็นลูกอยู่25ต้น
ครับ
ครับ
ครับและตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้วเป็นไงบ้างครับ
ครับกำลังให้ผลผลิตอยู่ครับก็
อืม
ตอนนี้ถือว่า ทุเรียนสาลิกาเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพังงาก็ราคาดีมาก
อืม
ราคาดี
ครับแล้วก็จะต้อง มาจากกะปงด้วยอยากให้กล่าวความสำคัญตรงนี้สักนิดหนึ่งครับ
กะปงจริงๆก็คือเป็นถิ่นกำเนิดของทุเรียนสาลิกานะครับแต่ปัจจุบันนี้เรายอมรับว่ามันก็มีความแพร่หลาย
อืม ครับ อืม
พอสมควร นะครับ
อืมครับ
แต่ของแท้ที่บอกว่าของแท้ซึ่งผมไม่อยากพูดว่าของแท้แต่เพราะว่ามันเป็นการขยายพันธุ์โดยการไม่ใช่เพศมันก็เป็นของดีทุกพื้นที่ครับถ้าเป็นยอดพันธุ์จากกะปงไปนะครับ
อื ม ครับ ครับเขาบอกว่าจุดเด่นก็คือตั้งได้ไม่ล้มทรงกลมเม็ดลีบกลีบในเป็นสนิมกลิ่นหอมเป็นยังไงบ้างครับอธิบายก่อน
แต่ ครับผม อ๋อนี่คือลักษณะประจำพันธุ์ของทุเรียนสาลิกานะครับนี่นะครับสาลิกานี่
อืม ครับ
ทรงกลมนะครับลูกทรงกลมตั้งได้ไม่ล้มกลมแต่ลีบกลีบในเป็นสนิมคือเป็นเอกลักษณ์นะครับ
ครับ อืม อืม อืม
แต่ถ้ามันมีความสมบูรณ์เป็นพิเศษทุเรียนสาลิกานี่เป็นทุเรียน เป็น เอกลักษณ์อีกตัวหนึ่งคือมีถึง6วาง6ภูนะครับ6ภูทุเรียนทั่วไปมีแค่5นะครับ
อ๋อ อ๋อ
อย่างลูกนี้1 2 3 4 5นี่5ครับแต่ถ้ากลมกว่านี้นะถ้ากลมแบบ
อ๋อ
มากๆเลยก็ถึง6 มีความ6ภูแล้ว
จะมี 6ภูครับครับทีนี้เวลาสังเกตว่าอันไหนมันสุกใช้ได้แล้วหรือว่ายังใช้ไม่ได้ต้องดูตรงไหนที่เรียกว่าปลิงอะไรบ้าง
อ๋อครับ การ ตัดทุเรียนส่วนมากปกติเป็นเริ่มจากเป็นทุเรียนมันสุกหอมแล้วก็มันก็ร่วง
ครับ อืม
แต่ เพื่อการเดินทางและการขนส่งที่เราส่งลูกค้าต่างจังหวัดก็จะเน้นทุเรียนตัด
อืม
ทุเรียนตัดนี้เราต้องมาดูที่ปลิงนะครับแล้วก็ฟังเสียงส่วนมากจะเน้นฟังเสียง
อืม อืม ครับ
เพราะของผมนี่ต้นไม่สูงฟังเสียงนี่จะแน่นอนที่สุดเสียงมันจะหลวม
อืม อย่างนี้คือ
เสียงหลวมคือโอเคคือสุกแล้วครับแต่ถ้ายังไม่หลวมยังแน่นอยู่นะมันก็ยังไม่สุก
อืม
นี่ใกล้สุกแล้วไม่เกิน3 วันก็สุกนะครับ
อ๋ออันนี้ถ้าเกิดสั่งไปไกลๆก็ใช้แบบตัด
ใช้แบบตัดครับครับผมกินได้ครับ
3 วันกินได้ครับ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่หล่น
หล่อนนี่คือขายในพื้นที่ซึ่งราคาก็ถือว่าราคาก็ใช้ได้ราคาดีมาก
อืม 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 ครับปีนี้ราคาดีมาก
นะครับ ทุเรียนตอนนี้ราคาที่ขายปลีกทุเรียน หล่อนนี่ก็ตกกิโล150
ครับ
นะครับทุเรียนตัดนี่อยู่ที่250 นะครับ
อืม ครับ
ถือว่า เป็นโอกาสทองของเกษตรกร
อืม อืมแล้วมันจะคงราคานี้ไปได้นานกี่เดือนยังไงบ้าง หรือว่าจนหมด
ราคามันก็มีช่วงพีค
อืม
คือแรกออกนี่ก็ราคาต้นก็จะสูง
อืม
แล้วก็มาช่วงกลางๆนี่ก็คือผลผลิตออกเยอะก็ราคาก็จะ
อืม
drop ลงหน่อยหนึ่งแล้วก็ตอนปลายก็จะขึ้นมาอีกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่คุณภาพของเจ้าของสวน
อืม อืม ครับ
เพราะว่าดูมาหลายสวนแล้วที่สังเกตมาทุกๆปีเนี่ย
อืม
ราคาเขายืนตลอดก็เพราะว่าเขามีคุณภาพ
อ๋อ
บางสวนนี่ราคาขาย250นี่ก็ ตั้งแต่ต้นจนจบไปเลยเพราะถือว่าเขามีคุณภาพที่ลูกค้า
อืม
ยอมรับ
ครับเราเป็นหนึ่งในสวนที่ททท.พังงาได้เข้ามา
ครับผม
ให้เรียกว่าเป็นการปักหมุดไว้ด้วยเป็นไงบ้างครับเขาดำเนินการยังไงบ้าง
ครับผม ก็ถือว่าเป็นสวนที่เป็นสวนทุเรียนรุ่นใหม่นะครับของผมเป็นสวนรุ่นใหม่ที่ต้นต่ำนะครับต้นเตี้ยแล้วก็มีสามารถเข้ามา
อืม อืม อืม
สัมผัสมา ลูบคลำได้ว่างั้นนะครับ
อืมอืม มาเก็บได้
มาเก็บมาดูได้นะครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ทางทท.ให้โอกาสตรงนี้เราก็ช่วยเป็นการประชาสัมพันธ์
ครับ อืม
ทุเรียนของ อำเภอกะปงนะครับ
ครับสวนโกลือปกติถ้าลูกค้าต้องการเราจะ มีช่องทางในการสั่งซื้อยังไงได้บ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็ทาง Facebook ก็มีนะครับ Facebook ผมก็มีของผมก็โกลือพี่ลม
อืม
Facebook นะครับ
อืมโคลือพิรม
โกลือพี่ลมนะครับ Facebook โกลือพี่ลมแล้วก็มี LINE
อ่า
มี LINE ก็
เดี๋ยวอาจจะให้เบอร์โทรไว้
ครับผมแล้วก็มีเบอร์โทร
นะครับ ครับ
ครับ
ครับอยากให้โกลือแกะให้ดูนิดนึงได้ไหมครับว่าเอกลักษณ์มันเป็นยังไงสำหรับทุเรียนสาลิกา
โอเค ลองลูกนี้ก่อนนะครับ
และอธิบายไปด้วยครับ
ครับ
อย่างลูกนี้ก็
อันนี้นี่เป็นทุเรียนที่มันหล่นนะครับ
หล่น หล่นนะครับอืม
ครับ หล่นเมื่อเช้านะก็คงจะไม่ เละเท่าไหร่นะครับ
ครับ
หล่นเมื่อเช้า
แต่เราก็จะให้ดูว่าเอกลักษณ์ผลมันตั้งได้นะครับ
ครับ ไม่ล้ม
ตั้งได้ไม่ล้ม
กลมแต่รีบ
กลมเม็ดลีบ
กลมเม็ดรีบนะครับกลีบในเป็นสนิม
เราก็จะปอกทุเรียนไปท่ามกลางกับ
ชอบทางสายฝนนะครับตอนนี้นิดหน่อยนะครับไม่เป็น
สายฝนโปรยนะครับ นี่คือเป็นธรรมชาติของอำเภอกะปงจะเป็นแบบนี้นะครับ
กระโปรงนะครับ โอเคนะแกะไม่ยากนะครับแกะไม่ยาก
แกะไม่ยากนะครับอันนี้เป็น
นะครับ
ทุเรียนสาลิกาที่หล่นนะครับ
นาฬิกานะครับหล่นมานะครับ
จุดสังเกตของเขาก็คือ
นี่ครับ
เป็นสนิมนะครับโชว์สนิมหน่อยครับ
สนิมคือร่องกลางนี่ครับเป็นมีสนิมอยู่ครับ
ครับ
นี่คือเอกลักษณ์ของทุเรียนสาลิกาที่เม็ดจะลีบนะครับเม็ดจะลีบมันคือเม็ดเล็กๆเล็กๆเล็กๆติดกันเป็นแถวเป็นเรียงเป็นแถวเลยนะครับเม็ดลีบนี่ก็ทุเรียนสาลิกานะครับ
ครับ
ทุเรียนสาลิกา
เนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะของการเปิดให้ดูอันนี้เป็นผลที่ หล่นนะครับ
หล่นนะครับหล่น
และสามารถกินได้เลยนะครับ
นะครับ นะครับนี่ครับ
มีการเปิดให้แบบนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วหาผลหล่นแล้วก็ ท่องเที่ยวแบบนั้นมีแนวคิดยังไงบ้างครับในอนาคต
ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นการตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นมีส่วนร่วม ครับ
ปกติแล้วมันจะหล่นวันละกี่ลูกอะครับโกลือ
ก็เป็น10 ลูกแหละครับ
10 ลูก
เพราะมันแต่จริงๆแล้วถ้าเรามีการ เรามีตลาดมีความพร้อมการส่งออกการ ตัดนี้นะครับมันจะได้ราคานะครับเพราะทุเรียนหล่อนนี่เราเก็บไว้ได้ไม่นานเพราะเราเก็บไว้ได้ประมาณสัก
อืม อืม อ๋อ
ถ้าหล่อนเช้านี่ต้องกินเย็นนะครับถ้า
อ๋อข้ามวัน
เกินกว่า ข้ามวันไปนี่มันจะรสชาติมันจะไม่อร่อยและมันจะ
ไม่ควร อืม
เขาเรียกว่าอะไรภาษาก็จะปลาร้าเนี่ยปลาร้ามันจะเละ
อืม อืม
ครับ
ครับ
ในขณะนี้ก็โอเคครับก็พอได้อยู่
อืมครับ
ครับ
วิธีการสังเกตล่ะครับอย่างลูกนี้อีกกี่วันถึงจะ ได้เวลา สัก
วันนี้น่าจะได้นะครับ
ได้แล้วอ๋อ
น่าจะได้
แต่ไม่เป็นไรครับไม่ลองแกะลูกเดียวก็พอครับเดี๋ยว
ลองแกะ
ทางทีมงานจะได้อุดหนุนจากสวนเลยนะครับแล้วก็ ก่อนที่จะมาเป็นผลแบบนี้เราต้องดูแลสวนอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ครับก็
อืม
มีปีนี้แล้ง
แล้ง
กระทบแล้งแต่ของผมมีระบบน้ำ
ครับ อ๋อ
เรียบร้อยเพราะว่าน้ำเป็นปัจจัยสำคัญของการ จัดการนะครับ
อืม
มีการจัดการปุ๋ย
ครับ
มีการให้ธาตุอาหารทางใบ
อืม
มีการ เร่งการให้ การติดลูก
อืม
คือมีการจัดการที่ครบวงจรนะครับเต็มระบบเลยนะครับ
อืม อืม
ก็ถือว่าเป็นผมถือว่าเป็นสวนรุ่นใหม่ที่เรากล้าลงทุนตรงนี้นะครับ
ครับ อืม
แต่ถ้าเป็นทั่วๆไปนี่คือยังเป็นอิงธรรมชาติ
อา
บางทีมันก็เราก็ได้บ้างไม่ได้บ้างบางทีออกดอกแล้วก็ไม่ติดลูกไม่ติดผลแต่ของผมนี่คือ
อืมอืม
ถ้าเรามีการบังคับให้ออกดอก
อืม
แล้วก็มีการกระตุ้นให้มีการผสมเกสรติดเกสรติดลูกแล้วก็มีการ
อืม
เร่งลูกใช้ปุ๋ยเร่งลูก
ครับ
มีการใช้ปุ๋ย ต่อเนื่องนะครับ
อืมครับต้องดูแลสวนให้มันเตียนๆแบบนี้ยังไงด้วยไหมครับมีปัจจัยอื่นๆบ้างไหม
ครับผม
อืม
ก็ใช้การตัดหญ้านะครับตัดหญ้าก็ประมาณปีละ2
อืม
ครั้ง
อืม
ตัดหญ้าเพื่อให้มันสภาพมันโปร่งนะครับถ้าเรา มันสวนรกเกินไปนี่มันมีความชื้นสูง
อืม
ความชื้นสูงก็อุปสรรคก็คือการเป็นโรคโคนเน่าถึงก็ผมนี่จะ
อืม
โล่งไม่มีโคนเน่า
ครับความอร่อยกลมกล่อมอยากให้อธิบายให้ท่านผู้ชมผู้ฟังเห็นภาพนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ทุเรียนสาลิกานี่เป็นทุเรียนพื้นเมืองนะครับเป็นทุเรียนพื้นเมืองที่มีรสชาติแหลมและแหลมในที่นี้คือมีความหวานหวานจัดแล้วก็
มันเออ ครับ
หวานจัดมันจัดเนื้อนี่เป็นสีเข้มเนื้อละเอียดนะครับมันไม่เหมือนกับทุเรียน
อืม
พันธุ์หรือทุเรียนหมอนทองที่ว่าเขาว่ามันมีออกรสชาติคือแค่มันอย่างเดียวแต่นี่มัน
อืม อืม
มีกลิ่นทุเรียนอื่นจากกลิ่นไม่มีนี่มีกลิ่น
ครับ ราชาทุเรียนบ้าน
ครับราชาทุเรียนบ้างกลิ่นหอม
ครับ ครับ
ครับ
โกเลยอยากจะสื่อสารถึง ผู้ที่ติดตามอยู่ยังไงบ้างครับว่าให้มาสัมผัสความสวยงามของกะปงในแง่ของแหล่งท่องเที่ยวเราก็มีเยอะแยะแล้วก็ในช่วงนี้มันเหมาะมากเลยเพราะมันมีผลไม้
ครับ ครับก็อยากเชิญชวนนะครับเชิญชวน
ครับ
ท่านที่มีความสนใจใน ผลไม้นะครับทุกตัวเลยนะครับตอนนี้อำเภอกะปงนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนสาลิกามังคุดทิพย์นะครับแล้วก็เป็นพวกสตอนะทุกตัวเลยครับจำปาดะทองตะปานคือแหล่งผลไม้ที่อร่อยอร่อยนะอยู่ที่อำเภอกะปงนะครับอยากเชิญชวนทุกท่านมา เที่ยวชมเที่ยวได้สัมผัสนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับโอเคครับ
ครับ ครับติดต่อโกลือได้ที่ Facebook
ครับสำหรับผมนะครับ
อืม
ผมมี Facebook โกลือสาลิกาโกลือพี่ลมนะครับโกลือพี่ลมโกลือพี่ลมแล้วก็เบอร์โทรนะครับ
ครับ ครับ อืม
เบอร์โทรนี้ 0910392592 ครับ
สามารถที่จะ โทรมาแล้วก็สั่งไปต่างจังหวัดก็ได้
มีตัว สั่งนะครับสั่ง มีบริการส่งนะครับส่งทางเคอรี่ทางเฟซนะครับ
อืม ครับ
บริการส่งนะครับ
อืม
ก็รับประกันคุณภาพนะครับ
อืม
ครับ
ส่งไปมีอาจจะอ่อนเราป้องกันยังไงบ้างทุเรียนอ่อนอันนี้อยากจะฝากเกษตรกร
ทุเรีย นอ่อนนี่เป็นเรื่องที่
อืม
มันสร้างความเสียหายให้กับ
อืม
ทุเรียนมาเยอะนะครับก็พยายาม
ครับ
เราก็พยายามคุยกับในกลุ่มผู้ปลูกทุเรียนก็พยายามเน้นให้มากเลย หาคนที่รับผิดชอบได้ที่ตัดทุเรียนได้แล้วก็มีการเคลมนะครับ
อืม
กรณีทุเรียนอ่อนจริงๆต้องเคลมนะครับรับผิดชอบให้เขาปัญหาส่วนมากตอนนี้ที่เจอมัน
อืม
ปีที่แล้วที่เจอมันเจอทุเรียนอ่อนกับเจอทุเรียนที่เราโลจิสติกมีปัญหานะครับคือเรากล่าวว่า3
อืม
วันถึงแต่กล่าวว่า
อืม
ไปติดค้างอยู่พอติดค้างอยู่เป็นอาทิตย์นี่ก็เป็นอุปสรรคนะครับก็ทำให้เสียหายไป
อืม อืม
นะครับนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าถ้าสั่งผ่านสวนโกลือรับประกันให้
ครับผม
อืม
คือเราต้องเช็คกำหนดด้วยนะครับเหมือนอย่างทุเรียนส่งไกลๆส่งเชียงใหม่ส่งอีสานอย่างเนี้ยเราต้องติดวันศุกร์วันเสาร์นี่เราส่งไม่ได้นะครับติดวันศุกร์วันเสาร์นี่มันจะติดล็อกเสาร์อาทิตย์
อืม ครับ อืม อืม
อันนั้นต้องส่ง วันจันทร์อังคารถึงจะได้
ครับ ใน5ไร่นี่จะได้ผลผลิตมากน้อยแค่ไหนครับคุณหรือปีนี้
ปีนี้คาดว่า ก็ประมาณสัก2 ตันนะครับ
2 ตัน ครับก็อย่าลืมตามรอยเส้นทางมาท่องเที่ยวในกะปงแล้วก็มา กินทุเรียนสาลิกากันที่นี่นะครับ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณโกลือที่มาพูดคุยแล้วก็ให้เราได้มาชมสวนโกลือครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ